มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟังคำตอบ ฟาดมง นิต้า มานิตา นางสาวไทยปี สองห้าหกห้า ไหวพริบกินขาดค่ะ เรียกว่าเป็นเจ้าของมงกุฎนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวยสมมง ไร้ข้อกังหาเลยนะคะ สำหรับ นิต้า มานิตา ดวงคำ ฟาร์มเมอร์ ซึ่งได้รับมงกุฎเพชร วชิรคทา และก็สายสะพาย ประจำตำแหน่งนะคะ พร้อมปฏิบัติหน้าที่เป็นทูตการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมประจำประเทศไทย ถือเป็นการคว้ามงมาแบบไม่พลิกโผ ด้วยปฏิภาณไหวพริบที่ดีเลิศนะคะ ไม่แพ้ความสวยของเธอ จะเห็นได้จากคำตอบในรอบ สาม คนสุดท้าย ที่ทำให้เธอคว้าใจกรรมการมาได้แบบไม่ค้านสายตา ซึ่งในรอบที่สาวงามทั้งสามนะคะ จะต้องตอบคำถามได้แก่ประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการใช้สื่อโซเชียลมากที่สุดในโลก ถ้าคุณได้เป็นนางสาวไทย คุณจะใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอคอนเทนต์อะไร ให้โลกรับรู้ จงแสดงวิสัยทัศน์ โดยนิต้านะคะให้ความเห็นว่า ต้าจะนำสถานที่ท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านในชุมชน มาไลฟ์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย ไม่ใช่แค่ไลฟ์ โพสต์แชร์ ทำทุกอย่างเลยค่ะ การที่ต้าไปอำนาจเจริญ ต้าไลฟ์ขายของของชาวบ้านหนึ่งชั่วโมงได้เงินเกือบ สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่ง ปี ในตำแหน่งนางสาวไทย ต้าเองจะพัฒนาเศรษฐกิจไทยในฐานะของทูตวัฒนธรรมคนใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ฟังคำตอบของนิต้านะคะ นางสาวไทยปี สองห้าหกห้า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ